สวัสดีนะคะวันนี้ก็ ควานวีเริ่มปล่อยให้ลูกชายขี่คนเดียวแล้วค่ะ วันนี้ก็ขี่รอบๆสระฮะ จ้าลงเหมือนเดิมนั่นแหละ จับดีๆล่ะระวังตก ก็เริ่มปล่อยนะคะตอนนี้ก็เดินรอบๆสระ มาสองคนกับลูกชายนะคะนี่ เดินไม่ทันพี่มอสจ้า <laughs> แม่มอสเดินไม่ทันพี่มอส อากาศมันร้อนนะคะตอนนี้สี่โมงแล้วก็ยังร้อนอยู่เลย เดินร้อนๆแบบนี้แหละ <laughs> พี่มอสจะได้เหงื่อออกบ้าง อยู่แต่บ้าน งานการก็ไม่มีเลยไม่มีงานแห่งานอะไรเลย เอาลงเลยลูกลงเลย นู่นตาวีตาวีแอบแอบอยู่นะคะตาวี <laughs> ตาวีแอบแอบอยู่นะคะตาวีก็ยังเป็นห่วงอยู่นะคะยังไม่กล้าปล่อยเลย แต่ก็จะมารอตรงฝั่งสระ นู่นอีกาลบในกา อีกาลบด้วยกาเด้อ เออเออเออไล่กาละไล่กาละไล่กาละ ตึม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  ตึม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  สาดน้ำก่อน เดินมาเหนื่อย เอา เออ <laughs> ไม่รู้อึใครต่ออึใครนะ แต่ก็ชอบจริงๆนะคะชอบกินน้ำสระนี่ นั่น
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนอนลงนอนลงเออเออ เบาเบา เบาหน่อย เบรกหน่อยพี่มดเบรกหน่อยเออเล่นเหมือนชาวบ้านเขาหน่อย
ค่อยค่อย อี
เล่นเหมือนชาวบ้านเขาหน่อยพี่มด
ค่อย
เบา
ค่อย
เออ
ไม่
เออ
ค่อย
เออได้ยินไหมหูนั่น เออ
เอา
ได้ยินไหมหูนั่น
ฟังดี
เอาเอาลูกจับดีๆจับดีๆอย่าให้ตกอย่าให้ตก จับดีๆจับดีๆลุกขึ้นลุกขึ้น ไม่ยอมขึ้นนั่นน่ะ เออ เออ ได้แล้วได้แล้ว เล่นแรงเล่นแรง ตำเลยตำ ตำ ตำอะไก่ ตำตำ ไม่อยากขึ้นนะนี่ไม่อยาก เออ เล่นแรง เล่นแรงเล่นแรง เล่นน้ำแล้วไม่อยากจะขึ้นนั่น ไปเลย เดินมาหาคนทำไมนี่ เออ
ใส่ไตอันนี้ฮะ
โซ่มันในนั่นติดขาเขานั่น รู้อีกรู้อีกโซ่ติดขารู้อีก
โอ้ย
<laughs> โซ่ติดขารู้อีก ได้เล่นแล้วแรงโอ้ยเนาะเกือบจะโดนก้อนหินน่ะ ดึงโซ่ขาขึ้นหน่อย เล่นไม่ได้เล่นเหมือนชาวบ้านที่ไหนเล่นนี่ เล่นจนควานจะตกได้เล่นนี่ ตาวีแกก็ไม่กล้าปล่อยคนเดียวนะมานั่งเป็นเพื่อนอยู่
ไอ้ตัวยิงซ่านี่ตัวยิงโอ้ยโอ้ยเอาเอายิง
โซ่ยิงเอาโซ่ขาขึ้นไม่ใช่ขาขา เออนั่นแหละนั่นแหละ เอาไปเข้าบ้านทีนี้ ตอนนี้เดินเข้าบ้านแล้วอุ้ยดูอีกา เอ้ยเพื่อนพี่มดเยอะแยะเลยอีกาเยอะมากเด้อบ้านพี่มด เก็บอะไรไว้ไม่ได้เลย เริ่มปล่อยงานแล้ว แต่ก็ยังเอาไปแห่งานไม่ได้นะคะยังยังยัง ใช้ระบาเป็นนู่นแหละค่ะครึ่งปีนู่นแหละเนาะ <coughs> เพราะว่าเวลาไปแห่งานคนเยอะช้างเยอะระวังยากนะ ให้เขาขี่ได้แค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะคะนี่จะได้พาพี่มดออกเดิน บ่อยๆ ดูมือที่จะเอาไปตลอดทาง <laughs> มือสาวไปตลอดทางเลย นั่นนั่นน่ะยาใบข้าวยาใบข้าว ขอหน่อยไม่ได้บ่มา <laughs> ขอหน่อยบ่ได้ตี อืม เข้าไปก่อนลูกเข้าไปก่อน เออคล้ายๆเสาแล้วก็หมุนอ่านั่นแหละรู้ดี
เจ็ดไหม เจ็ด
ชิดอีกหน่อยเออ นั่นแหละ ถึงบ้านแล้วนะคะฝากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะสาธุนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะไลฟ์หน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ